นี่ปลากระพงแดง
ไม่ใช่ไม่ใช่ปลากระพง
ใช่ไหม
ปลาอะไรนะเขาเรียกปลาอะไรนะ ปลาปลาปลาอะไรโหนกๆอะไรสักอย่าง
ปลาหัวโหนกเหรอ
หนักอะไรหนักนะ
เนี่ยนะปลาหัวกระโปงอ่ะ
ใช่ปลาหัวกระโปงมาดิ ของมาจากชุมพรเนี่ยปลาผุดน้ำแม่น้ำทะเลอ่ะ
อืม
แกะเอามาดิ ปลาแม่น้ำทะเลเลยอ่ะ
อาจารย์ไปยกไปแกะ
ตกราคาจะขึ้นมากเลย
ชุมพรเนี่ย
ถูกปะ คนละโลกเลยใช่ไหมเนี่ย มีสี่ถุงหกถุงอ่ะ
เออใช่
เดียว ไอ้ตัว
ลูกค้าอยากกินของสดๆครับผม ก็เลยของ ของสดๆมาสั่งมาเลยโดยตรง
มาจากชุมพร
มาจากชุมพรครับ
อ่า
ให้เมื่อกี้อาจารย์บอกมาจากหัวหิน
ใช่
โอ้ย
เขาต้อง
คนละเรื่องเลย
ปลาปลามาจากชุมพร
เขา ชุมพรของเนี่ยทะเลเนี่ยมาจากชุมพรแต่เขามา
โอเคครับ
นี่ไง ตัวเมื่อกี้ป่ะ
ไม่ใช่อันนี้อันนี้เมื่อเช้านี้กระพงแดง
ไม่ใช่ไม่ใช่ คนละตัว
ฮะ
ไอตัวตะเกียบไม่ได้ทำอะไรเลย
อ้าว
ไอกระหัวกระโปรงอะไรอ่ะ
แต่อันนี้เนี่ยแต่อันนี้จะใหญ่กว่านะ
ตัวนี้สามสี่โลนะ
อันนี้ใหญ่กว่า
สามโลเจ็ด
อันนี้อันนี้เพิ่งมาเมื่อเช้า
อ๋อ โอ้ตัวใหญ่นะเนี่ย นี่เขาส่งมาอย่างเงี้ยเนื้อไม่มีใช่ไหม
ฮะใช่ ของไม่ตรงปก
ของไม่ตรงปก
ของไม่ตรง
เนื้ออยู่นี่
แต่จะให้ดูได้ได้ชำแหละ
เออ
ผ่านการตรวจสอบจากสำเร็จเลยใช่ไหม
เออ
สั่งแล้วแบบไหนอ่ะ
สดสด ชูชิเลย
เนื้อ เนื้อแดงใจอะไร
ชูชินะ ทำชูชิ
ดิวดิวดิดิวดิวดิวเจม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 จี
นี่ ตาใสแป๋วเลย ทำลวกจิ้มนะ
ลวกจิ้ม
อันนี้อันนี้เสิร์ฟตอนเย็นใช่ไหม
เดี๋ยวคงเอาแล้วมั้ง
สี่โมงแล้วสี่โมงครึ่งแล้ว แม่
ก้างเชือก
เพชรบูรณ์ไม่มี
ใหญ่ ไม่ใหญ่ เหนียว หนังมันอะเหนียว ว่า ซาซิมิ เนี่ยกินแต่ปับเจอข้ามเลยใช้เอ้ย
เข้าตู้ไว้ก่อนไป พี่ ขอบคุณครับ
แต่ไปแอบกินคนเดียวกันนะ
เอาอะไรเข้าตู้
กลาง กลางป่า
อ๋อ เดี๋ยวได้ฟังละทำเสร็จเสร็จอ่ะ เดี๋ยวจะให้เขาดู
เอาวางเฉยๆเนี่ยจะแล้วก็มาวางตรงไหนก็ได้
รับมีมีอาคม ตามที่สดรู้จะว่าไงนะ เดี๋ยวพี่เก็บดูหน้าตาไปฟาว พอใส่
เนี่ยใส่อย่างเงี้ยแหละ
ให้น้องทั้งสองขา
ไม่นอกหรอก
ระวังกระเด็นใส่เสื้อ
ปลาปลากระพงแดงนะ กินบอก